ครับสวัสดีครับ สวัสดีเช้ากันดีครับโซนผักหวานป่าปลูกด้วยเมล็ด อายุ 8 ปีกว่านะครับ วันนี้พามา ชมยอดหวานป่า เรามาเก็บยอดนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ การเจริญเติบโตของ เม็ดพันธุ์ผักหวานป่าไร่สุขสวัสดิ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดพันธุ์ผักหวานป่าของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ก็ สุกนะครับทยอยสุกนะครับ แต่ว่า น่าจะทยอยสุก หมดพร้อมขยายพันธุ์ในช่วงของ ปลายเดือนเมษานะฮะ หรือต้นถึงต้นพฤษภานะครับ เพื่อนๆที่ สั่งเม็ดพันธุ์ผักหวานป่าของไร่เราทั้งเม็ดสุกสด เม็ดแห้ง เม็ดงอกแบบเป็นต้นพันธุ์นะครับ เม็ดสุกสดก็จัดส่งนะครับ ของไร่เราไม่จัดส่งนะครับ ให้เพื่อนๆมารับเอานะครับที่ไร่สำหรับเม็ดสุกสดนะครับ เพราะว่าจัดส่งไม่ได้ ถ้าจัดส่งแล้วนะครับก็ น่าจะลวกและตายหมดนะครับ รับที่ไร่นะครับ ตั้งแต่ ปลายเดือนเมษาต้นพฤษภานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งครับว่ารับวันไหน แต่สำหรับเม็ดแห้งนะครับ เม็ดแห้งก็จะจัดส่งให้เพื่อนๆในช่วงของ ต้นพฤษภานะครับ เม็ดงอกก็จะเป็นกลางนะครับ ส่วนที่เป็นต้นก็จะเป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาถึงต้น มิถุนาครับสำหรับต้นพันธุ์ผักหวานป่าเราจัดส่งให้พร้อมวิธีการปลูกการดูแลนะครับ จากประสบการณ์ของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็ เช้านี้ก็มาเก็บยอดนะครับผักหวานป่านะครับจะมียอดให้เก็บ เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา ลิใบเขาประมาณ30 วันนะฮะถึง 40 วันก็จะมียอดทยอยให้เก็บนะครับ แล้วถ้าเกิดเรา บำรุงนะครับให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ก็จะมียอดให้เก็บทุกวัน นะครับ สำหรับเม็ดผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เราจะสามารถเก็บ เม็ดพันธุ์ได้นะครับ ก็ ตั้งแต่อายุปลูก 5 ปีขึ้นไป นะครับ จากที่ได้เราปลูกนะครับ ผักหวานป่าของไร่เราปลูกมาแล้วนี่ก็ 9 ปีนะครับเรามีอยู่ 3 โซนนะครับ3โซนที่ปลูกนะครับ นี่ครับยอดผักหวานป่าเยอะมากครับ มาอัปเดต พาชมนะครับยอดผักหวานป่าของไร่เรา เช้านี้นะฮะ เก็บแล้วก็บันทึกการเจริญเติบโตของผักหวานป่าเม็ดพันธุ์หวานป่านะครับ เพราะว่า ไร่เราก็จะอัปเดตการเจริญเติบโตผักหวานป่าให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ชมตั้งแต่การขยายพันธุ์การเพาะการปลูกการเก็บเม็ดพันธุ์นะครับเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง YouTube ของไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็จะได้ชม นะครับ อันนี้เราจะปลูกผักหวานป่านะครับแซม ใน เมื่อก่อนก็ปลูกกล้วยมะละกอนะครับ แต่กล้วยมะละกอจากไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือไม้พยุงนะครับ แล้วก็น้อยหน่านะครับที่เราปลูกอยู่ นะครับ ก็ผักหวานป่าเป็นพืชที่ ปลูกง่ายโตไว นะครับ ก็ ขอแค่เราใส่ใจดูแลเขานะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ย เขาก็จะ มีเมล็ดพันธุ์ นะครับ มียอดมีฝดนะครับ ให้เรา บริโภค นะครับ สนใจอยากปลูกไผ่ ผักหวานป่านะครับ ก็อย่าลืมคิดถึงไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็ณมาช่วงนี้ก็จะได้ชมนะครับ เม็ดพันธุ์ผักหวานป่านะครับ ดูการบำรุงต้นการเก็บยอดนะครับ แล้วก็ดูการขยายพันธุ์ไผ่นะครับ ชมแปลงไผ่แปลงผักหวานป่า นะครับ ก็ไร่เราตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเดื่อตำบลทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ เมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์ไผ่นะครับ ทุกอย่างที่เรา ทำพันธุ์ทำเมล็ดพันธุ์จำหน่ายจะมีวิธีการปลูกการดูแลให้ ครบนะครับ ก็ สามารถโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 0819845179 0819845179 หรือจะมาแวะชมนะครับที่ไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเดื่อตำบลทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ วันนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆยามเช้ามาเก็บยอดผักหวานป่านะครับ แล้วก็ มาอัปเดตการเติบโตของ เมล็ดพันธุ์ผักหวานป่าไร่สุขสวัสดิ์นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับไร่สุขสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็ ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ